รองศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐพงษ์ โฆษชุณหนันท์ รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์ โชติรสนิรมิต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ และรองศาสตราจารย์นายแพทย์กิติพัฒน์ เจริญขวัญ หัวหน้าภาควิชาสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นผู้แทนคณบดีร่วมเป็นเจ้าภาพในพิธีสวดอภิธรรม และบำเพ็ญบุญกุศลศพคุณแม่เพ็ญศรี พงศธามารดาของศาสตราจารย์แพทย์หญิงสายพิณ พงศธาอาจารย์ประจำภาควิชาสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร. มัชฌิมา นรดิศร อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง คณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากร คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมในพิธีเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ศาลาบำเพ็ญกุศล 1 วัดป่าแพ่ง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ภาพข่าว กลุ่มงานสื่อสารองค์กร งานประชาสัมพันธ์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน